โรงเรียนมัธยมพระราชทานเฉลิมพระเกียรติ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาน่าน เป็นโรงเรียนในโครงการพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ภายใต้การบริหารงานของว่าที่ร้อยเอกจิรพัฒน์มหาวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน ได้ดำเนินการบริหารจัดการโรงเรียนตามแนวทางวิสัยทัศน์ของโรงเรียนมุ่งพัฒนาคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา ส่งเสริมความสามารถด้านกีฬา พัฒนาสัมมาอาชีพ สนองงานโครงการพระราชดำริ ขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาโดยใช้รูปแบบการบริหารงาน Success Model เพื่อให้เกิดคุณภาพได้แก่ Student Quality Teacher Quality Director Quality School Quality และ Community Quality องค์ประกอบที่ 1 การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งมีรูปแบบบริหารโรงเรียน โดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมรับผิดชอบ ร่วมชื่นชมหรือรับผลประโยชน์ โดยการนำนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาน่าน 4 นโยบาย 5 จุดเน้นสู่การปฏิบัติด้านวิชาการ มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบาย ความต้องการและปัญหาของสถานศึกษาและท้องถิ่น ในการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา เพื่อให้การศึกษาได้บรรลุตามแผนพัฒนาคุณภาพ ใช้รูปแบบ Top Star เพื่อการประกันคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน โดยทุกขั้นตอนจะใช้ระบบวงจรคุณภาพ PDCA ในการบริหารจัดการ ด้านบุคคล มีการจัดโครงสร้างการบริหารงานอย่างชัดเจน เป็นปัจจุบันตามโครงสร้างโรงเรียนนิติบุคคลตามขอบข่าย ภารกิจการบริหารและการจัดการศึกษาของสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน 5 ด้านได้แก่ ด้านการบริหารวิชาการ การบริหารบุคคล การบริหารงบประมาณและการบริหารทั่วไป และด้านการบริหารโครงการตามพระราชดำริ ด้านงบประมาณมีการกำหนดโครงสร้างการบริหารงบประมาณ แต่งตั้งครูผู้รับผิดชอบการเงิน แผนงาน และพัสดุ กำหนดขั้นตอนการบริหารงานอย่างชัดเจน มีการกำกับ ติดตามการบริหารงบประมาณอย่างต่อเนื่อง ด้านบริหารทั่วไปมีแผนการบริหารอาคารสถานที่ มีคำสั่งแต่งตั้งผู้รับผิดชอบอาคารเรียน อาคารประกอบและบริเวณโรงเรียน ให้บุคลากรทุกคนมีส่วนร่วมในการดูแลอาคารสถานที่ ช่วยกันสอดส่องดูและให้อยู่ในสภาพดี สะอาดปลอดภัย และถูกสุขลักษณะ คำนึงถึงความปลอดภัยของนักเรียนเป็นสำคัญ ด้านโครงการพระราชดำริ มีการดำเนินการพัฒนาศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยหน่วยทหารพันดี กรมทหารพรานที่ 32 จนสามารถถ่ายทอดความรู้ให้แก่ชุมชน หน่วยงานตลอดจนสามารถผลิตพืชผลทางการเกษตรสู่สหกรณ์โรงเรียนได้อย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่ 2 การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษามีการทำงานเชิงรุก สร้างเครือข่ายในการทำงาน มีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษาตั้งแต่ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ไปจนถึงระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตลอดจนถึงการทำงานร่วมกับกองทุนความเสมอภาคทางการศึกษา สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดน่าน สมาคมกีฬามวยปล้ำแห่งประเทศไทย ปฏิบัติงานตามคำสั่งจนแล้วเสร็จสำเร็จตามภารกิจ องค์ประกอบที่ 3 การปฏิบัติตนในการรักษาวินัยคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ดำรงตนในการเป็นพลเมืองที่ดีของสังคม ปฏิบัติตนตามจารีตประเพณี และหลักธรรมของพระพุทธศาสนา รักและเคารพในสถาบันชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ไม่แสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบ ไม่หวังผลประโยชน์ตอบแทน และปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพครูอย่างเคร่งครัด โดยพึงระลึกเสมอว่า เป็นข้าราชการและข้าของแผ่นดิน ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่น ตั้งใจเสียสละ และอุทิศตนให้กับราชการ ให้บริการด้วยความจริงใจและเสมอภาค ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน และประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ทั้งทางกาย วาจา และจิตใจ ผลสำเร็จของการดำเนินงาน จากดำเนินการบริหารจัดการโรงเรียนตามแนวทางวิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่มุ่งพัฒนาคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา ส่งเสริมความสามารถด้านกีฬา พัฒนาสัมมาชีพ สนองงานโครงการพระราชดำริ ส่งผลให้เกิดความสำเร็จ ดังนี้ 1 ได้รับการคัดเลือกรางวัลพระพฤหัสบดี ประจำปี พุทธศักราช 2565 จากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการ และสวัสดิภาพครู และบุคลากรทางการศึกษาจังหวัดน่าน 2. ผู้จัดการทีมนักกีฬามวยปล้ำของจังหวัดน่าน เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ ครั้งที่ 37 ณ จังหวัดพัทลุง ได้รับรางวัลเหรียญทอง จำนวน 2 เหรียญ เหรียญเงิน 2 เหรียญ และเหรียญทองแดง 4 เหรียญ 3 นักเรียนได้เหรียญทอง ประเภทสิ่งประดิษฐ์วิทยาศาสตร์ ระดับมัธยมปลาย จากการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาน่านเป็นตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขันระดับภูมิภาค ความสำเร็จการดำเนินงานบริหารจัดการ เกิดจากการมีส่วนร่วมทั้งผู้บริหารครู ผู้ปกครองชุมชน และนักเรียน ซึ่งต้องมีการพัฒนาเพื่อให้เกิดคุณภาพอย่างต่อเนื่องสืบไป